หันธรรมยังปัทมพุทธภาสิตาคาทายโยพนามเส อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ คาหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนัปปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป คาหาการกทิโทสิปุณะเคหังนากาหาสี นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพาเตภาสุกาภาคาคหากูตังวิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตังตัณหานังขยมัชฌคาติ จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา